เราพูดถึงไอตัว pilot กันหน่อยดีกว่า เออ กับซีรีส์มีสติหน่อยคุณธีร์ครับ
ว่าไงจ๊ะ
เอ้ย character
คุณมีอะไรครับคุณมีอะไร
พอ พอพอแบบ dialogue นี้ขึ้นมาปุ๊บ character คุณธีร์เข้ามาเลย
แน่นอนนะ
เออ
เธอชื่ออะไรนะ
เออ ไม่กล้าเรียกชื่อตัวเองนะครับ มาเฟียโอ้โหรู้สึกกลัวเลย ลูกพีชได้ไหมครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ฉันเป็นมาเฟียใจดี
โอ้โห แต่
อืม
แต่ไปดู pilot มาแล้วคุณธีร์นี่ติดละครหลังข่าวไงนะครับ <laughs> คุณที
แน่นอน
คุณธีร์นี่คือคุณดูทุกซีนของละครหลังข่าวเลยด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว
dialogue คุณไปมาก
ละครพวกนี้แหละที่จะทำให้ฉันได้ประสบความสำเร็จกับความรักนะ
เฮ้ย
ไงเป็นไงเป็นไงนี่บอย
แล้วก็เป็นแบบมันซีนสุดท้ายที่แบบโอบปุ๊บแล้วก็บอกว่าเราจะรู้สึกไปพร้อมกัน
เราจะรู้สึกดีไปพร้อมกันนะ
โอ้โห pilot นี้ล่าสุดอัปเดตล่าสุดยอดวิว สองจุดสาม ล้านวิวแล้ว
โอ้
โอ้สองล้านแล้วเหรอโหดมาก
สองจุดสามแล้วโหดมาก พวกคุณนี่แบบแค่มี pilot มาปล่อยมา คนติดตามขนาดนี้ เอ้า ขอเสียงให้กับพวกคุณหน่อยแล้ว เสียงให้กับตัวเองหน่อย สุดยอดมาก
เก่งมากเก่งมากสุดยอดมาก
ชอบกันไหมครับผมมีสติคุณที รอดูใช่ไหม
อ่ะ
หวังว่าจะชอบกันนะฮะ
พูดถึงคุณธีร์ในมาดของมาเฟียกันแล้ว
ครับ
คุณธีร์ character เรื่องนี้เห็นบอกว่าเป็นตัวคุณไหม เป็นตัวคุณไหมเอ่ย ถ้าเทียบกับตัวคุณเอง
คือวันแรกสุดผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นตัวผมหรือเปล่าแต่เห็นแบบว่าทั้งภูวินหรือผู้กำกับหรือเพื่อนๆทุกคนรอบตัวเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเหมือนมึงเลยว่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่คือมันจะมีซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคงเป็นผมแล้วล่ะคือซีนที่ที่เขินนะครับผมไอ้ที่แบบ
ที่ไหน อ๋อ
นั่นแหละครับ
ขนาดเขินยังหล่อขนาดนี้
โอ้โห
ก็คือแบบโอ้โหเป็นซีนที่เป็นตัวเองที่สุดแล้ว เพราะว่ามันคือความเป็นเขินแบบเราเหรอเขินแบบเราไหนลองนิยามหน่อยได้ไหมที่ได้ยินมาคือมีหูแดงแน่ๆแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
<laughs> แล้วก็มีการแบบเก็บทรงต่างๆแบบหลบสายตาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับคือแบบถ้าเขินก็จะเป็นสายแบบไม่ค่อยกล้าสบตาแบบว้าวุ่นอยู่คนเดียวแบบ
เราไม่เห็นภาพ
เฮ้ย
คุณธีร์ พวกเราไม่เห็นภาพคุณลองสบตาภูวินหน่อยได้ไหม หนึ่งสองสามเฮ้ยหูแดง หูแดงจริงๆ
ทำไมน่ารักขนาดนี้
เออ
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้คุณทีคุณทีคุณที
เสร็จ
คุณทีค่ะคุณทีนี่คุณทีโอเค
เออ
นี่คุณที น็อตปอนภูวิน
อันนี้ character คุณธีร์แล้วถ้าสมมติเป็น dialogue ของน้องภูวินจะพูดว่าอะไรครับ มีสติ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย เอาหรอ
อ๋ออ๋อให้ไม่ให้ให้เป็นให้เป็นพีทไม่ได้เป็นตัวเอง
อ่ะให้เป็นคุณพีทให้เป็นคุณพีท
อ๋อ มีสติหน่อยคุณ
เฮ้ยใช่เลย character นี้
ฉันว่าสิ่งที่ฉันทำไปมันก็ไม่ได้มากไปสักเท่าไหร่
เตรียมเลยนะครับเตรียมสัญญาเพราะว่าเขาจะซื้อ Destiny Clinic แล้ว
ยังไงก็ฝากติดตามครับรอเลยรับรองว่าหัวร้อนทุกตอนแน่นอน
เออโอ้จริงๆแค่เห็น pilot ขนาดนั้นก็รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหคุณไปซื้อ
ครับ
ad เอ่อลูกพีชของทีเต็มไปหมดเลย
ครับ
โอ้โหคุณนี่แบบป๋าจริงๆเป็นมาเฟียแบบที่ทุ่มทุนไปให้กับลูกพีชของคุณมากๆอ่าแล้วคุณล่ะครับ
ให้ความรักให้ความรัก
character ของคุณแบบเป็นตัวคุณมากน้อยขนาดไหนหรือว่ามีความยากง่ายขนาดไหนครับ
เอ่อมีความยากค่อนข้างเยอะครับผมเป็นตัวผมประมาณก็ก็เลเซครึ่งครึ่งแล้วกันก็ก็มีบาง element ที่เป็นตัวผมบ้างแล้วก็มีหลายๆเอ่อแง่มุมที่แบบเอ้ยเราก็ต้องไปทำกันบ้านมาเพิ่มเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยครับก็จะทำให้กันเต็มที่ครับ
มาติดตามช่างภาพสุดหล่อคนนี้ก็ได้นะฮะคุณพีทนะว่าเขาจะสามารถสู้รบปรบมือกับคุณทีได้มากน้อยขนาดไหน
ครับผม
ในเรื่องมีสติหน่อยคุณที
ครับ
ไปติดตามกันได้ตอนนี้แค่แบบ pilot เท่านั้นเดี๋ยวรอดูช่วงนี้ก็เห็นว่ากำลังถ่ายทำกันอยู่ด้วย
ใช่ครับใกล้ใกล้จะถ่ายทำครับ
ใช่อยู่ในกระบวนการครับ
ครับผมใกล้ใกล้มั้ง
อ่า ก็
ใช่
ใกล้แหละใกล้แหละ
ใช่เพราะว่าเรามีอ่าซีรีส์ที่ต้องถ่ายก่อนหน้านี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าไม่อึดใจรอนิดนึงครับผมไม่
อ่า นิดเดียวเท่านั้น
ไม่นานมากแต่ก็ไม่ไม่เร็วมากครับผมก็ช่วงนี้หาหาอย่างอื่นดูก่อนกลับไปดู
ใช่
วี อาร์ ก่อนเนาะ
เออ
เออไปดู
กลับไปดูเพื่อนนายก่อนเนาะ
We are เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวปลาบนฟ้าเนี่ยกลับไปดูเลย
เดี๋ยว เราชูนิ้วหน่อยสิว่าเราดูไปกี่รอบแล้ว
ถ้า
โอ้โห
ถ้าถ้าถ้าแบบถ้าดูอาทิตย์ละตอนใช่ปะก็ดูสามเรื่องนั้นนะอาทิตย์ละตอนแล้วเดี๋ยวคุณทีมา
เออเออใช่
ไม่คือจะตอบแทนทุกๆคนเลยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะให้นับนิ้วหรือชูนิ้วขึ้นมาตอนนี้ทุกคนชูนิ้วครบทุกนิ้วอะยังไม่พอเลยเพราะดูกัน
ไม่ก็
<laughs> ดูกันไปว่า
ก็ระหว่างเราคุณทีก็ดูปลาบนฟ้าอาทิตย์ละตอน
อ่า
ใช่
ปลาบนฟ้าจบปุ๊บก็เพื่อนนายอาทิตย์ละตอนจบปุ๊บแล้วก็
ใช่
วี อาร์ อาทิตย์ละตอนแล้วเดี๋ยวตอนนั้นน่ะเดี๋ยวคุณทีมา
ใช่
พอดี
โอเค
อ่าโอเค
ไปลอง
อะไรนะ
ดู วี อาร์อยู่
เอาดู วีอาร์
อ๋อโอเคดีดีดี
อยู่ ซึ่งซึ่งผมรู้แล้วว่าเมื่อกี้จะมีคนเอาคำพูดผมไปคำนวณนะแต่ไม่ต้องคำนวณนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะ
พูดไปก่อน
พูด
ครับ
เดี๋ยวไปคำนวณอีกทีหนึ่ง
ไปก่อน